สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้จะเป็นคลิปสอนพื้นฐานการถักโครเชต์นะคะ เดี๋ยวจะสอนถักดับเบิลโครเชต์หรือว่าเบิ้ลห่วงค่ะ วิธีถักนั้นง่ายมากเลย แต่ยังไงเพื่อนๆก็ต้องลองกลับไปฝึกฝนกันอีกทีนึงเนาะ การถักวันนี้ก็สามารถใช้เป็นพื้นฐานในการถักผ้าพันคอ หรือใครที่ถักจนชำนาญแล้วเนี่ย ก็สามารถนำไปต่อยอดถักอย่างอื่นก็ได้นะ การถักห่วงแบบดับเบิลโครเชต์เนี่ย มันจะดีกว่าถักห่วงปกติ เพราะว่ามันจะดูแน่นกว่านะคะ แล้วก็สวยกว่าด้วย ถ้ายังไงพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ อ๋อ อันนี้ลืมบอกไปนะคะ เราใช้เข็มหมายเลขหกค่ะ หรือใครจะใช้แบบอื่นก็ได้นะ ไม่ว่ากัน เลือกเอาตามชอบเลย ไหมก็เหมือนกันนะคะ เลือกตามชอบเลย ขั้นแรกเราจะขึ้นห่วงก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะพันรอบเข็ม แล้วก็ลอดออก แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้สองห่วงแล้ว จากนั้นก็จะไปทิ่มที่ห่วงแรก พัน แล้วก็รอดออก แบบนี้ อันนี้เราก็จะได้สองห่วงแล้วนะคะ จากนั้นพัน แล้วก็รอดออกทั้งสองห่วงเลย อึ๊บ แบบนี้ จะทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ รอดเข้าไปที่ห่วงแรก พันดึงออก ได้สองห่วง พัน และดึงออกเหลือห่วงเดียว แบบนี้นะคะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มมองออกเป็นลายแพทเทิร์นแล้ว ถ้าฝึกไปเรื่อยๆก็จะชำนาญนะคะ แรกๆอาจจะถักช้านิดนึง ใจเย็นๆเนาะโอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายหรือเปล่าเอ่ย อย่างที่บอกนะคะ แรกๆอาจจะยากหน่อย แต่ต้องค่อยๆฝึกไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ เริ่มจากช้าๆก่อนแล้วค่อยไปเร็วๆเนาะ อันนี้เราถักจบแถวแรกแล้วเราก็จะขึ้นเป็นแถวต่อไป แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เพื่อนๆชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามเราด้วยนะ เพื่อที่คลิปหน้าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเป็นคนแรกเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ